เสียงขันก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีของไก่ เช่นเดียวกัน คลิปนี้มีคำแนะนำไปดูครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่อะไรก็ตามนะครับ ไก่บ้านไก่แจ้ไก่อูไก่ พันธุ์อะไรต่างๆก็ตาม เสียงขันคือเครื่องบ่งบอกอำนาจของตัวไก่นั่นเองครับ เสียงของไก่เป็นเสียงที่ท้าทาย ประกาศเขตหากินของตัวไก่นั่นเอง รวมไปถึงการแสดงความเป็นเจ้าของของตัวเมียด้วย และรวมไปถึงการเป็นหัวหน้าฝูงหรือจ่าฝูง ในการคุมฝูงอีกด้วยนะครับ ไก่ที่คึก มีกำลังมากจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง และจะมีเสียงขันที่ ก้องกังวาน เสียงใสชัดเจน เสียงจะห้วนสั้นหรือยาวกระชาก หรือเสียงที่ยาวแหลมก็จะเป็นลักษณะของไก่แต่ละตัว ทีนี้ผมจะมาแนะนำ เอกลักษณ์ของไก่ที่ดี เมื่อเราฟังจากเสียงขัน สำหรับ อี พี นี้มาดูกันครับ เสียงขันที่ดี ต้องมีเสียงดังก้องกังวาน เสียงที่ชัดเจน แจ่มใส โดยปกติแล้วไก่จะขันอยู่ในลักษณะของสี่ขยัก คำว่าสี่ขยักก็คือ เอกอีเอกเอก อันนี้คือลักษณะของการขันของไก่ คือสี่ขยัก เอกอีเอกเอก ไก่ตัวใดที่ขันไม่ครบ หรือขันมากกว่าสี่ขยัก ถือว่าเป็นไก่ที่ไม่ดี นี่ก็คือเอกลักษณ์ของไก่ ที่มือใหม่ หรือ พี่พี เอฟ ซี ลองสังเกตไก่ตัวเองนะครับว่า ไก่ของพี่ๆนั้น จะมีลักษณะดี หรือไม่ คำว่าลักษณะดีของไก่ก็คือขันจะอยู่ในลักษณะของสี่ขยัก และก็เสียงดังก้องกังวาน เสียงใส เสียงชัดเจน นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเสียงที่มีอำนาจเมื่อเปล่งเสียงออกมานะ ไก่ตัวอื่นก็ไม่กล้าเข้าใกล้นั่นเองครับ สำหรับ อี พี นี้น่าจะมีประโยชน์กับ พี่ๆ เอฟ ซี และก็พี่ๆมือใหม่ที่ เลี้ยงไก่ ลองไปสังเกตไก่ตัวเองดูนะครับ สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ